หลังจากเราใส่เครื่องปรุงทั้งเบิดแล้วครับเราก็สิคลุกแล้วบัดนี้ ให้เข้ากัน พริกด้านที่มันแห้งขึ้นมาแล้ว ต่อไปเราก็สิเอาเนี่ย ก้านตะไคร้นี่ ทา จุ่มน้ำหมัก ทาด้านที่มันแห้งนี่ครับ เดี๋ยวพริกขึ้นมา กลิ่นหอมเลย นะครับ ส่วนนี้คือส่วนที่สุกแล้ว ไฟแฮงไปจักหน่อย
แซ่บอยู่ พอดี
นี่ เดี๋ยวซิมเบิ่งครับ นัวพอดี ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่บ้านนา198ครับ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งว่าสิมีกิจกรรมหยังนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ เมนูเที่ยงมื้อนี้อยู่ที่บ้านนา198ก็สิเป็น ปิ้งเป็ดทาปลาแดกครับ นี่ก็คือเป็ด <laughs> ครับ เอาลงอีก นะครับ ยังรอให้มันละลายจักหน่อยก่อน ยังแข็งอยู่ เดี๋ยวสิมาตำเครื่องก่อนครับ ส่วนประกอบของเครื่องที่สิคลุกก็สิมีตะไคร้ เฮาก็หั่นลงนะครับ หั่นตะไคร้ใส่ครก ใส่ปอกกระเทียม แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือใบมะกรูดนะครับ ใส่ลงไปหั่น ตำใส่กัน อันนี้เป็นสูตรประเทศลาวครับ เคยกินมาแล้ว สูตรน้องปิ่น แอนบ่าวนิพนธ์คำตะกร้า เป็นปิ้งเป็ด ปิ้งไก่ทาปลาแดก เฮาเอามาดัดแปลงเป็นปิ้งเป็ดทาปลาแดกมาเลย เดี๋ยวเราสิโขลกเครื่องซะก่อน ช่วงรอเป็ดให้มันละลาย เพราะว่าเป็ดแช่แข็ง โขลกตะไคร้กับกระเทียมกับใบมะกรูดเข้ากัน ตัวนี้คือสิเอามาหมักเป็ด อีกเมนูหนึ่งก็คือต้มซั่วกบครับ อยู่บ้านนา198นี่ ตอนนี้ใส่หม้อสนามต้มให้มันเปื่อยซะก่อนจังสิเอา มาฉีก ให้มันเปื่อยแล้วก็มาฉีกเป็นชิ้นๆนะครับเป็นต้มซั่วจังมาปรุงต่างหากครับตอนนี้ต้มให้เปื่อยก่อน ก็ ต้มกบใส่ข่าใส่ตะไคร้ซื่อๆใส่เกลือนิดหน่อยนะครับยังไม่ได้ปรุงรสอันนี้ต้มให้เปื่อย เดี๋ยวจังมันเปื่อยแล้วจังมาฉีกมาอันนี้เป็นต้มซั่ว เป็ดเฮา สับแล้วพร้อมที่สิหมักแล้ว เมนูเป็ด ทาปลาแดกมื้อนี้ มักได้บ่ครับอันนี้ เอาเดี๋ยวจะไปมักครับอันนี้
เดี๋ยวไม่ทัน
นี่ ก่อนอื่นเราก็เอาเครื่องลงเลยเครื่องที่เราตำไว้นี่ครับ ตำไว้โดนแล้วรอบเป็ด ใส่ลงไป เครื่องที่เราตำไว้ก็สิมีกระเทียมใบมะกรูดหั่น ตะไคร้หั่น ตำใส่กัน นี่ลักษณะนี้ครับ ต่อไปก็สิไปปรุงรส เอาเครื่องหมักเข้ามันก็สิมี ใส่เกลือจักน้อยครับเกลือ จักน้อย นิดหน่อย แล้วก็แป้งนัวจักน้อย บ่ได้หลายดอก ขาดบ่ได้บัดนี้ ก็คือตัวนี้ครับ ปลาแดกหรือปลาร้านี่ครับ ปลาแดกหรือปลาร้าเฮานี่ เป็นปลาแดกสำเร็จรูปปลาร้าสำเร็จรูป ปรุงรส ใส่ลงไปเลย ครับ หลายเติบ พอเป็ดเฮาก็หลายเติบอยู่ ปลาร้า อีกตัวหนึ่งนะครับในการสูตร เป็ดหรือไก่ปิ้งปลาแดกก็คือตัวนี้ครับพริกผง ใส่ลงไป ตามต้องการ ใส่หน่อยเผ็ดหน่อยใส่หลายเผ็ดหลายก็บ่ใส่หลายเอา พอสมควร สิแซ่บพอดีเลย นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งใส่จักหน่อยครับนี่ ซีอิ๊วขาวจักหน่อย จะได้ครบสูตร นะ แต่ตัวหลักของเราคือปลาแดก เสร็จแล้วเราก็สิคลุกให้เข้ากันครับ เดี๋ยวเราคลุกกันซะก่อนครับ หลังจากเราใส่เครื่องปรุงทั้งเบิดแล้วครับ เราก็สิคลุกแล้วบัดนี้ ค่อยๆ ให้เข้ากัน ให้เข้ากันจักหน่อย แซ่บ โอ้ ยังเย็นอยู่นะ เป็ดแช่แข็ง แล้วก็เทปลาแดกให้เยอะหน่อย เทเบิดซะ แล้วก็เทให้หน่อย เป็ดหลาย เออ หมดแล้ว หมดแล้ว แซ่บเลยเนาะ จากเขาคลุกเข้ากันแล้ว เขาก็สิเอาไปย่างครับ ย่างไฟกลางถ่าน ในขณะที่เขาย่าง เขาก็น้ำมันตัวนี้ครับ นี่ น้ำที่นี่ เขาก็สิเอาตะไคร้ เอาต้นตะไคร้มาทุบปลายแล้วก็มาทาไปนำครับ ย่างไปก็ทาไป มันสินัวครับ นี่ก็คือสูตรปิ้งเป็ดทาปลาแดกของสาวลาว น้องปิ่นครับ สูตรน้องปิ่น สาวลาว แฟนบ่าวนิพนธ์ คำตะกา เพิ่นเฮ็ดปิ้งไก่ทาปลาแดกให้กินมื้อนี้ เป็ดก็เฮ็ดได้คือกันครับ สูตรเดียวกัน เอาครับ ทิ้งไว้จัก 15 นาทีจั่งไปย่างครับ อันนี้ หลังจากคลุกใส่เครื่องแล้ว หน้าตาก็จะเป็นแนวนี้ครับ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนย่างครับ นี่ก็คือหน้าตาเป็ดที่เฮาหมักเรียบร้อยครับ พร้อมที่สิย่างแล้วครับ เอาสิย่าง ไฟเฮาก็พร้อมแล้ว ลงก่อน โอเค ไฟเฮารู้สึกสิแฮงจักหน่อย ยกสูงไว้ ประมาณนี้ นี่คือหน้าตาเป็ดทาปลาแดกครับ พอมันย่างไปจักหน่อยนะครับ พอมันแห้ง เริ่มแห้ง เฮาก็สิเอาตัวนี้ครับ ตะไคร้จุ่ม ส่วนที่เป็นน้ำหมักนี่ครับ จั่งซี้ ทาไปครับ เดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อน สิมาทาให้เบิ่งครับ ส่วนหม้อทางนี้ก็เป็นต้มกบครับ นี่กำลังเดือด กบเนาะ หลังจากมันเปื่อยแล้วจั่งสิมาฉีกเป็นชิ้นๆ แล้วไปแบบต้มซั่ว ปรุงแบบต้มซั่วครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยคงสิเปื่อยครับ เบิ่งหน้าตาปิ้งเป็ดครับ รู้สึกไฟสิแฮงจักหน่อย เดี๋ยวสิไหม้ก่อนสุกก่อน ไฟแฮง เดี๋ยวถ่านออกจักหน่อย ปิ้งไปสักระยะนะครับ เป็ดเฮาก็พลิกอีกด้านหนึ่งขึ้นนะครับ จะเริ่มแห้งจักหน่อย ด้านที่อยู่ข้างล่าง พลิกขึ้น เอาด้านอีกด้านหนึ่งลงไป ครับ เนี่ย พอพลิกด้านที่มันแห้งขึ้นมาแล้ว ต่อไปเราก็สิเอาเนี่ย ก้านตะไคร้นี่ ทาจุ่มน้ำหมัก ทาด้านที่มันแห้งนะครับ เดี๋ยวพลิกขึ้นมา ทาไป ทาไปก็สินัว นัวเลิก ทาหลายแฮ่งนัวหลาย บ่เป็นน้ำหมักปลาแดก ปิ้งเป็ดทาปลาแดก รอมันสุกจักหน่อยครับ ก็ทาไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิสุกพู้นละ มาเบิ่งปิ้งเป็ดเฮาครับ พลิกด้านหนึ่งขึ้นแล้ว เฮาก็ทาอีกจักหน่อย โอ้ เป็ดเฮานี่มันขนาดเลย หอม กลิ่นหอมแล้ว ทาน้ำปลาแดก หอมครับ หอม หลังจากเฮาย่างไปสักพักนะครับ เป็ดเฮาก็เริ่มสุกแล้วบางส่วนนะครับ กลิ่นหอมเลยนะครับ ส่วนนี้คือส่วนที่สุกแล้ว ไฟแฮงไปจักหน่อย
แซ่บอยู่ พอดี
นี่ เดี๋ยวซิมเบิ่งครับ นัวพอดี กินกับข้าวสิพอดีเนาะ แซ่บพอดีครับ หอมนัว ปิ้งเป็ดทาปลาแดกเฮาก็สุกเบิดแล้วครับ นี่เฮามาใส่จานเบิดแล้วนี่ ไฟแฮง สีก็สิเข้มจักหน่อย เดี๋ยวสิชิมเบิ่งครับ อันนี้ นัวครับแซ่บพอดีเลย ปิ้งเป็ดตาปลาแดก แซ่บ ชิ้นสุดท้าย นี่ก็คือปิ้งเป็ดทาปลาแดกสูตร สาวลาว สูตรน้องปิ่นครับ เมนูข้าวแลงอยู่บ้านนา198ครับมื้อนี้
นี่ซั่วกบครับ
โอ้ยซั่วกบของฝีมือลุงเอก
แต่ว่าบ่เป็นตัวดอกย่อยมันซะก่อน
ซั่วกบ
อืม
แล้วก็
ไว้
อิหยังอันนี้หมกเห็ด
เห็ดหมกเห็ด
หมกเห็ดต้มปลาค่อใหญ่ เป็ดทาปลาแดก
เป็ดทาปลาแดก ปิ้งปลาดุก
ปิ้งปลาดุกครับปลาดุกนาครับอันนี้หน้าตึกมาเอง
ปิ้งปลาดุก
แจ่วเห็ดแจ่วเห็ดธรรมชาติ
แจ่วเห็ดไข่เนี่ย
แจ่วเห็ดไข่
แซ่บหลายเบิดแล้ว
ตำบักหุ่งน้ำอีก
ตำบักหุ่ง
ข้าวเดียวเบิด
เป็นไงครับพี่เดชครับแซ่บบ่
แซ่บครับแซ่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 บ ถืกใจถืกใจ
ถืกใจบ่
ถืกใจหลาย ถืกใจหลาย
เดี๋ยวผมบอก เป็ดทาปลาแดก
เป็ดฮิโกค่ะ
แต่มันสีดำไปจักหน่อย
แล้วนี่ก็หมกเห็ดหมกเห็ดอันนี้หมกเห็ด หมกเห็ดนางฟ้า
อ๋อ นี่บ่ป้าหมักป้าหน่อยมา
ป้าหน่อยเฮ็ดติหมกเห็ด
ปลาไหมเห็ด
บ่
ป้าหน่อยเห็ดต้มปลาต้มปลาช่อน
อืม
ต้มปลาช่อนอยู่ในหม้อ
เอากินผู้เดียวเนี่ย
เขาให้แยกวง เขาให้แยกวง มากิน
พอดีแต่ถ้าเพิ่มเผ็ดอีกนิดนึงฉันชอบเผ็ด
เมื่อกี้พริกมาใส่จ้ะ
ชอบเผ็ด
นี่ก็คือผักบุ้งบ้านนา ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ